ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ โรมบทที่สิบข้อสิบเจ็ด ซีรีส์พระคำของพระเจ้าในปากของฉันประจำวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ บรรจุถ้อยคำกล่าวยืนยันและคำอธิษฐานส่วนตัว ยึดตามข้อพระคัมภีร์ ช่วยในการดำเนินชีวิตในความเชื่อให้จำเริญเติบโตขึ้นค่ะ พระคำของพระเจ้าในปากของฉัน ประจำวันอังคาร พระเจ้าทรงโปรดประทานให้ฉันตามความมั่งคั่งแห่งพระสิริของพระองค์ ทรงเสริมกำลังให้ฉันด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในตัวฉัน เพื่อที่พระคริสต์จะสถิตอยู่ภายในฉันทางความเชื่อ เพื่อที่ฉันจะหยั่งรากลงลึกในความรัก และสามารถหยั่งรู้ถึงความรักของพระองค์ที่มีความลึกความกว้าง ความยาว และความสูง ร่วมกับผู้เชื่อคนอื่นๆ และรู้จักความรักของพระองค์ ซึ่งล้ำลึกเกินความเข้าใจ และจะได้เต็มล้นด้วยความบริบูรณ์แห่งพระสิริของพระองค์ เอเฟซัส บทที่สาม ข้อ สิบหกถึงสิบเก้า ฉันอิ่มหนำด้วยไขมันอย่างดีในพระนิเวศของพระองค์ และพระเจ้าทรงให้ฉันดื่มจากแม่น้ำแห่งความสุขเกษมสำราญในพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นน้ำพุแห่งชีวิตของฉัน และฉันเห็นความสว่างจากแสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ สดุดีบทที่สามสิบหก ข้อแปดถึงเก้า ปัญญาหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของฉัน และความรอบรู้เป็นความชื่นบานแก่จิตใจของฉันวิจารณญาณปกป้องฉันและความเข้าใจของฉันไว้ และช่วยให้ฉันพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง สุภาษิตบทที่สอง ข้อสิบถึงสิบสอง ฉันรักษาพระคำของพระเจ้าไว้ในใจเสมอ เมื่อฉันไปที่ใด พระคำก็นำพาฉันไป เมื่อฉันนอนลง พระคำก็ปกป้องฉัน และเมื่อฉันตื่นขึ้น พระคำของพระเจ้าก็สนทนากับฉัน สุภาษิตบทที่หก ข้อยี่สิบสอง